สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูที่นานะคะ เขตตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่นะคะ เราขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้เป็นที่ทำนานะคะ ดินดีวิวเขาทำได้สามรอบนะคะ ด้านโน้นก็มีถนนสาธารณะ และก็มีคลองสาธารณะด้วยนะคะ ด้านหลังที่ อันนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ขายไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ โอบล้อมด้วยทิวเขานะคะ นายทุนท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ ยินดีนัดดูได้ทุกวันนะคะ ที่สวยวิวเขานะคะ ในเขตตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น เอ่อ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ อันนี้เราลงมาจากถนนเส้นหลักประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ถึงหน้าแปลง ห่างจากถนนเส้น สามสี่ศูนย์ อยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ด กิโลนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ ห่างจากตัว เอ่อ กรุงเทพเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ ถึงหน้าแปลง ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ดินดีวิวเขาสวยนะคะ ไฟฟ้าประปาด้านหน้าเป็นถนนเทคอนกรีตนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ สวัสดีค่ะ